เรียนผู้เกี่ยวข้องที่เคารพอย่างสูง ข้าพเจ้าเขียนจดหมายฉบับนี้ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง เพื่อแสดงความประสงค์ในการขอรับข้อมูลและภาพถ่ายของอากาศยานไร้คนขับรุ่นใหม่ที่พัฒนาในประเทศไทย ซึ่งเป็นที่รู้จักในชื่อ เค บี ห้า อี และ เค บี สิบ จี โดรนดังกล่าวจัดอยู่ในประเภท KamikazeDrone ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากในแวดวงเทคโนโลยีทางทหารทั้งในและต่างประเทศ ข้าพเจ้ากำลังดำเนินการศึกษาเชิงวิชาการเกี่ยวกับเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับที่ใช้ในภารกิจทางยุทธศาสตร์ โดยเน้นที่การออกแบบการพัฒนาและการใช้งานของโดรน Kamikaze ที่มีขีดความสามารถสูงและขอเรียนว่าโครงการศึกษานี้ไม่มีวัตถุประสงค์เพื่อการค้า ไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรทางธุรกิจ หรือกิจกรรมที่สร้างรายได้แต่อย่างใด ในขณะนี้ข้าพเจ้ากำลังจัดทำรายงานฉบับหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับพัฒนาการของอากาศยานไร้คนขับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเน้นศึกษาตัวอย่างที่สำคัญเช่นโครงการพัฒนา เค บี ห้า อี และ เค บี สิบ จี ที่เป็นฝีมือของนักวิจัยไทยโดยเฉพาะจากบริษัท Recraft และหน่วยงานด้านความมั่นคงของประเทศ ข้าพเจ้าจึงมีความประสงค์จะขอรับภาพถ่ายความละเอียดสูงเอกสารแนะนำผลิตภัณฑ์หรือข้อมูลเชิงเทคนิคของโดรนรุ่นดังกล่าว เพื่อใช้ประกอบการเขียนรายงานและวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับขีดความสามารถ รูปแบบการออกแบบและบทบาทของโดรน Kamikaze ในสถานการณ์ความมั่นคงของภูมิภาค ข้าพเจ้าตระหนักดีถึงข้อจำกัดด้านลิขสิทธิ์และความมั่นคงของข้อมูล หากภาพหรือข้อมูลใดที่อยู่ภายใต้ข้อจำกัดข้าพเจ้ายินดีที่จะรับเฉพาะส่วนที่ได้รับอนุญาตให้เผยแพร่ได้ตามกฎหมาย และจะปฏิบัติตามแนวทางที่หน่วยงานของท่านกำหนดทุกประการ ข้าพเจ้ายังพร้อมลงนามในข้อตกลงหรือหนังสือยินยอม หากมีความจำเป็นเพื่อยืนยันว่าการใช้งานข้อมูลจะอยู่ภายใต้กรอบของความโปร่งใส ความเคารพในสิทธิและจริยธรรมทางวิชาการ ข้อมูลที่ข้าพเจ้าต้องการขอรับนั้นอาจรวมถึงภาพถ่ายของตัวโดรนในขณะปฏิบัติภารกิจ ภาพจากการทดสอบจริงภาพโครงสร้างภายนอกและภายในรวมถึงแบบจำลองสามมิติหรือแผนภาพจำลอง Schematic Diagram ที่ไม่จัดอยู่ในระดับความลับนอกจากนี้ข้าพเจ้ายังสนใจในข้อมูลจำพวกขนาดของอากาศยาน น้ำหนักพิสัยการบินความเร็วในการพุ่งเป้าระบบนำวิถีรูปแบบการยิงและชนิดของวัตถุระเบิดที่ใช้ในแต่ละรุ่นโดยเฉพาะความแตกต่างระหว่าง เค บี ห้า อี ซึ่งเป็นรุ่นขนาดเบากับ เค บี สิบ จี ที่เป็นรุ่นพิสัยไกลและใช้ในเป้าหมายระดับยุทธศาสตร์ นอกจากภาพถ่ายและข้อมูลทางเทคนิคแล้ว หากหน่วยงานของท่านมีสื่ออื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเช่นโบรชัวร์ผลิตภัณฑ์รายงานสรุปภารกิจสาธิตสื่อประชาสัมพันธ์หรือวิดีโอสั้นเกี่ยวกับการทดสอบภาคสนาม ข้าพเจ้ายินดีรับไว้เพื่อใช้ในวัตถุประสงค์ด้านการศึกษา โดยจะจัดเก็บและใช้ข้อมูลเหล่านั้นด้วยความระมัดระวังที่สุด ทั้งนี้ข้าพเจ้ายินดีที่จะให้เครดิตแก่บริษัทหรือหน่วยงานต้นทางทุกครั้งที่มีการใช้งาน หรืออ้างอิงข้อมูลในรายงานฉบับสุดท้าย หากหน่วยงานของท่านต้องการตรวจสอบเนื้อหาของรายงานก่อนเผยแพร่จริง ข้าพเจ้ายินดีที่จะส่งร่างรายงานให้ท่านพิจารณา เพื่อให้มั่นใจว่าการใช้ข้อมูลและภาพอยู่ในกรอบที่ถูกต้องและไม่ละเมิดข้อจำกัดใดๆ ข้าพเจ้าขอยืนยันอีกครั้งว่าไม่มีการนำข้อมูลใดๆไปใช้ในช่องทางที่ก่อให้เกิดผลประโยชน์ทางธุรกิจ หรือสร้างรายได้ไม่ว่าจะในรูปแบบสิ่งพิมพ์ออนไลน์ การโฆษณาหรือการเผยแพร่ผ่านสื่อสังคม ข้าพเจ้าตั้งใจจะนำเสนองานวิจัยฉบับนี้ในเวทีทางวิชาการระดับภูมิภาค และอาจใช้เนื้อหาบางส่วนในการจัดสัมมนาในมหาวิทยาลัย หากท่านอนุญาตให้เผยแพร่บางส่วนในลักษณะนี้ ข้าพเจ้าจะดำเนินการในกรอบที่ท่านอนุญาตโดยชัดเจน และไม่เกินขอบเขตขององค์การศึกษาและวิจัย หากท่านมีข้อสง